อ่ะครับจากคอมพิวเตอร์บุคคลชัยนะครับ
ต้องให้มันใส่มา
เวฟ2021คันนี้นะครับ
ไม่ติดหรอกมั้ง
ฮะ เอามันเขาเป็นอะไรมาเนี่ย
ลูกสูบติด
นี่ ลูกสูบติดก็เพราะน้ำมันเครื่องแห้งแต่คันนี้พอเราถ่ายมา
มีลูกสองมั่ง
ก็มีน้ำมันเครื่องเพราะอะไรครับ
เพิ่งเติม
เพราะว่าติดแล้วเขาเติมใช่ไหม พอน้ำมันเครื่องแห้งเสร็จแล้วก็ ลูกสูบน็อกเสร็จแล้วก็เติมน้ำมันเครื่องทีหลัง วัวหายลงโคก
แล้วทำเป็นไหมล่ะ เขามาถามอ่ะ
โอเคนะครับถอดดูก่อนว่ามีตัวไหนบ้าง พอที่จะต้อง ดูนะครับพอที่จะต้องเปลี่ยน หรือว่าติดเฉพาะลูกสูบหรือว่าก้านติดด้วย ทีมงานของเราก็กำลังถอดดูนะครับ โดยช่างดี้และช่างบุญหอนะครับ จัดไปทั้งสอง
ก็จะเอาออกด้วย หนักกัน
นะครับที่มันเละขนาดนี้เพราะอะไรอันนี้เขาทำเพื่ออะไรนี่อะไรอ๋อมันแตก นะครับลูกสูบนะครับกระจัดกระจายไปทั่ว
เอาควงแบนค้อน
<coughs> โอ้ <coughs> ปลอกก็แตกครับ แรงมากเลยคันนี้ หรือว่า โอ้โหมีแคมด้วยนะครับแคมแต่งเบอร์อะไรนี่เบอร์ 1เนาะ
เบอร์หนึ่ง
ของอะไรนี่ ได้บอกไหมของอะไร เขียนไว้ไหม
แคมช่างซิ
อะไรนะ
ที่มองเทพ
เสะนี่ โอ้โหอย่าใส่นะเว้ยโยนใส่เลย
แรงแรงจัด
แรงเลย นี่นะครับ
มันไม่คมเอาอะไรออก ฮะ เอาอันนี้
รอเจ้าของครับ ว่าจะเอายังไงกันแน่
มันไม่คม